คุณเคยประสบปัญหาแบบนี้ไหมฟาร์มแล้วก็ตายอยู่นั่นแหละนะครับเวลไม่ตันสักทีผมมีตัวช่วยให้คุณ นี่เลย REXIZ SHOP ร้านรับฟาร์ม map Blox Fruits และ kinglegacy และที่สำคัญทางร้านยังมีไก่ตันมาขายอีกด้วย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น และทางร้านก็ยังมีบริการกดผลและบริการกด game pass map ต่างๆอีกด้วย เช่น Anime Fighter Blox Fruits kinglegacy และ All Star Tower Defense นั่นเอง ถ้าผู้ใดสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับ เฮ้ย map นี้ไม่มีใคร พี วี พี กับเราเลยหรือไงวันนี้ไปดูที่คาเฟ่ดีกว่ามีคนอยู่หรือเปล่า เอ๊ะนั่นมันใครวะ เฮ้ยนายนายหนึ่งหนึ่งกับเราเปล่าถ้าชนะเราให้โยรู้เลยนะ
ผมสู้ไม่ได้ครับ ผมไม่มีของขอของหน่อยได้ไหมครับ
นั่นไม่ใช่ปัญหาเลยถ้านายไม่มีของนะนะเรามีร้านดีๆมาแนะนำนะนายจะได้เทพๆนี่เลยLAWA BUX นายสามารถเติม Robux ผ่าน วี ไอ พี Server เริ่มต้นด้วยที่ สิบเจ็ด บาทเท่านั้น ไม่ใช่แค่นี้แต่ว่านายเนี่ยยังสามารถ gift item หรือว่ากดผลต่างๆได้เลย อย่างเช่น BloxFruits kinglegacy All Star Tower Defense และ Anime Fighter นั่นเอง
งั้นผมขอตัวไปเติมก่อนนะครับ
抱えなかった二つがこだまる二つが滅ぶ壊せる壊せない狂える狂えないあなただけがすごいよ。揺れた歪んだ世界にただ僕は透き通って見えなくなって水がなくて僕の。
เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOPER แล้วก็อยู่กันในเกม Blox Fruits นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับคนเยอะมากๆนะครับเพราะว่าเราเนี่ยคัดคนดูมาในวันนี้เราจะเอาคนดูมาเชือดนะฮะเพราะว่าตอนนี้อยู่กันในห้องเชือดกันเยอะมาก ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาเล่น Squid Game กันใน Blox Fruits นะครับทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้เมื่อมาอยู่ในช่องของเรานะครับและวันนี้ก็คือ Squid Game นั่นเองซึ่งผมเนี่ยจะให้คนดูนะครับมาร่วมสนุกกันในวันนี้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีของรางวัลแจกนะครับแต่ว่าต้องรอให้งบผมเข้าก่อนนะครับเพราะตอนนี้งบยังไม่เข้านั่นเองนะใครที่ผ่านแล้วก็เดี๋ยวคอยมารายงานตัวที่หลังประมาณนั้นนะครับโอเค Squid Game ในวันนี้นะครับมันก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ด่านนั่นเองนะครับซึ่งด่านแรกนะครับเป็นด่านที่คุณผู้ชมนะครับคุ้นเคยกันเลยนั่นก็คือด่าน A E I O U นะครับวิ่งเข้าเส้นชัยประมาณนั้นด่านที่สองคือด่านไต่กระจกนะครับแต่ว่าในเกมนี้มีกระจกนั่นเองนะครับเราก็เลยทำการไต่ไม้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูสถานที่ก่อนนะครับซึ่งสถานที่แรกที่เราจะเล่นกันก็คือตรงนี้นะครับก็คือแบบต่อแถวแล้วก็วิ่งมาถึงตรงสุดปลายทางตรงนี้นั่นเองและสถานที่ต่อไปนะครับก็เป็นสถานที่ตรงนี้นั่นเองนะครับก็คือให้เราเนี่ยมาเริ่มไต่ไม้นะครับจากตรงนี้ วนมาถึงตรงนี้เลยนะครับหน้าประตูตรงนี้นะครับใครที่ไต่ได้จนผ่านก็ถือว่าผ่านไปนะครับโอเคแล้วด่านต่อไปก็คือด่านซ่อนแอบในเรือนะครับก็คือเป็นเรือผีสิงนั่นเองให้คุณผู้ชมนะเข้าไปซ่อนแอบกันนะครับจนแบบให้ผมหาไม่เจอมีเวลาให้ซ่อนประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับแล้วก็เวลาหาอยู่ สามสิบ วินาทีเหมือนกันนะครับก็ประมาณนั้นแล้วก็ด่านสุดท้ายนะครับก็มาตรงคอลอสเซียมกันเลยนะครับด่านสุดท้ายคอลอสเซียมตรงนี้นะครับให้เราเนี่ยใช้คาบูชานะครับให้คนดูที่เหลือรอดนะครับใช้คาบูชาในการยิงกันนะครับอัดกันจนกว่าใครจะตกลงไปนะครับลงไปในน้ำนั่นเองนะครับแล้วก็เหลือคนสุดท้ายก็ชนะไปเลยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นของเราโอเคเมื่อคุณผู้ชมพร้อมกันหมดแล้วนะครับน่าจะพร้อมกันหมดแล้วแหละนะแล้วก็รวมหลายอย่างนะครับหลายคนนะครับเป็นทั้งมือถือแล้วก็ในคอมนะผมว่าในมือถือค่อนข้างที่จะลำบากเลยนะแต่ว่าในคอมนี่สบายนะครับโอเคอย่างแรกเลยนะครับมารวมกันตรงนี้เลยหน้าคาเฟ่ อ่ะทุกคนมารวมกันหน้าคาเฟ่เลยคือผมให้คนดูทุกคนนะครับเปลี่ยนเป็นทหารเรือกันหมดละมาต่อแถวกันหน้าคาเฟ่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงตรงตรงขอบนี้เลยเนี่ยต่อแถวกันเลย
มามามา
โอเคต่อแถวกันอันนี้มาครบกันยังวะเนี่ย ทุกคนมาตรงนี้เลยมาตรงคาเฟ่เลย
เหลือสองคนพี่
สิบคนนะครับสิบคนส่วนผู้คุมมีอยู่ทั้งหมดสองคนนะครับยืนต่อแถวกันเลยเรียงหน้ากระดานเลยก็ได้
อีก อ๋อ มามามาเดี๋ยว
อ่านี่เป็นคนนับนะส่วนพี่เดี๋ยวพี่เป็นคนดูให้โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว มา นับ
<laughs> คนดูมาเชือด
นับหนึ่งสองสามเลยนะพี่
นับหนึ่งถึงห้าไงแล้วก็ถ้าใครอันเนี้ยคือเนี่ยถ้าสุดถ้าสุดบ้านตรงนี้แหละเห็นปะมันจะมีมุมอยู่ตรงเนี้ยถ้าใครสุดตรงนี้แล้วก็คือแบบชนะเลยก็คือนี่นับหนึ่งถึงห้าแล้วก็ต่ำกว่านั้นก็ได้คือเนี่ยอยากให้แบบคนดูหยุดตอนไหนก็นับหยุดตอนนั้นเลยโอเคประมาณนั้นนะ
อ่าฮะ โอเค
นับเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาเริ่มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมันต้องยังไงวะเดี๋ยวในแบบแป๊บนึงแป๊บนึงกลับก่อน
หยุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยไม่มา Squid Game อ่ะไอ้เหี้ยเป็นหุ่นยนต์อ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นในแบบคือเองเองต้องวิ่งตอนที่ นี่ต้องวิ่งนี่ต้องหันหลังนี่ต้องหันหลังไปหันหน้าไปทางนู้น
โอเคโอเค
แบบนี่ต้องไม่เห็นพวกนี้ไงเดี๋ยวพี่จะเป็นคนดูให้ก็คือพอนี่นับปุ๊บก็ให้เริ่มวิ่งกันเลยเข้าใจปะพอนี่หยุดนับปุ๊บก็คือหยุดประมาณนั้น
เข้าใจแล้วนะ โอเค โอเค เออโอเคไหมวิ่งตอนนับนะโอเคไหม
ใช่มันต้องวิ่งตอนนับพอหยุดนับปุ๊บต้องหยุดวิ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หยุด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 
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หยุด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 
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้อ่ะ โอเคคนนี้ออกเอ้ยกบนี่หว่าไอ้กบ ไอ้กบโดนก่อนเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอ้ยหยุดหยุดหยุดได้ให้ให้คนนี้คนนี้นี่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย เอ้ยเอ้ยเร็ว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 
คนนี้ก็ห้าเก้าแปดออกมาฮะก็ห้าเก้าแปด ออกมาเลยก็ห้าเก้าแปดออกมายืนข้างนอกเลย
มาหนึ่งสองสามสี่ห้า
ปึ๊บเอ้ยเหลือสองคนเหลือสองคนเอ้ยเอ้ยขยับ
เอ้ย
ไอ พี ออก ไอ พี อันนี้ออกนี่คนนี้คนนี้เออนะคนนี้โอเคแล้วคนที่เหลือเหลือรอดสามคนโดนคัดออกก็คือมีนี่
เดี๋ยวมาหนึ่งเอ้ยรอดรอดเดี๋ยวละ
ไอ พี อันเนี้ยหนึ่งคนแล้วก็มีกบหนึ่งคนแล้วก็มีเก้าห้าเก้าแปดคนหนึ่งที่โดนคัดออก โอเคครับด่านต่อไปเลยนะครับก็คือด่านไต่กระจกนั่นเองแต่ว่าไม่มีกระจกนะครับเกมนี้ก็เลยไต่ไม้นะครับคือใครตกก็ออกมายืนตรงตรงนี้เลยนะออกมายืนตรงเนี้ยนะครับตรงนี้เลยตรงถนนเลยถ้าใครตกนะครับโอเคเก้าห้าเก้าแปดเมื่อกี้ไม่ผ่านนะก็ไปยืนตรงถนนเลยใครที่ไม่ผ่านเมื่อกี้ยืนตรงถนนรอเลยเนี่ยขึ้นขึ้นมาตรงไม้นี้แล้วก็ไต่นะครับไต่จนแบบรอบเนี่ยนะรอบมาจนถึงตรงนี้เลยนะตรงนี้ก็พอนะครับประมาณนั้นโอเคขึ้นทีละคนนะครับคนแรกขึ้นไปเลย
ไป สามสี่ ดีสาม กระโดดไม่มี
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ไปใครจะเป็นตัวตายตัวแทนด่านกระจกนะ
ใครใครจะขึ้นก่อนขึ้นเลยครับ
อันนี้ต้องเรียงนะทำไปเยอะนะ
เออใครจะขึ้นก่อนขึ้นเลย เฮ้ย noob ว่ะชื่อ noob แต่ว่าน่าน่าจะไม่
เอ้ยเดินเตา
noob ว่ะดูจาก skill การเล่นละน่าจะแบบมีฝีมือเลยใช่ป่ะน่าจะ
เออ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ตกละตกละ ยืนตรงยืนตรงถนนเลยครับอ่ะโก้คนต่อไปคือโก้นั่นเองนะครับ น่าจะไม่ผ่านหรอกคนนี้เอ้ยเอ้ยเซียนว่ะเซียนว่ะ
โอ้โกแม่งโอ้ตายเนี่ยตาย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเรื่องว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเซียนเซียนเซียนได้มีมอนไล่ตามตูดด้วยถือว่าเป็นอุปสรรคนะครับโอเค
ผู้คุมไงผู้คุมไงพี่
เฮ้ยโก้โก้โก้จะถึงปะเนี่ย ถึงปะเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาละต่อเลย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 
ต่อเลยเอาต่อก็โอเคต่อไปคนต่อไปเลยครับคนต่อไปเลย
พี่
โอ้โห
คนต่อไปชื่อสไปเดอร์แมนนะโอเค
ใครใครที่เป็นโลเกียก็ได้เปรียบ
ใครที่ไม่ผ่านไปยืนตรงนี้เลย
ใครที่เป็นโลเกีย
ยืนตรงถนนเลยจะได้ไม่ปนกันนะโอเคคนต่อไปสไปเดอร์แมนน่าจะมีแบบพลังใยแมงมุมไงน่าจะไม่ตกหรอก
ไก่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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำร้ายผู้คุมเหรอ
พี่ว่าต้องผ่านสักคนเลยเว้ย ใครจะไม่ผ่านเลยบ้าเปล่า เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ดูดิมีผู้คุมกดไล่ตามอยู่ เอาว่าเฮ้ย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 
เอ้ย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 
เอาว่าเอาว่าเอ้ยแค่นิดเดียวแค่นิดเดียวผ่านเถอะนะผ่านสักคนหนึ่งก็ยังดี
กู อันดีดมันหนีเลย
<laughs> โอเคมาละมาละเอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว กระดึบกระดึบอุ้ยผ่านผ่านผ่านคนหนึ่งผ่านคนหนึ่งมายืนรอตรงกลางเลยยืนรอตรงกลางเลยโอเคคนต่อไปขึ้นเลยครับ คนต่อไปขึ้นเลย
แป๊บนึงไปดูแป๊บ
คนต่อไปมาแล้วครับ คนที่ไม่ผ่านมายืนตรงถนนนะคนที่ผ่านมายืนตรงกลาง โอเคคนต่อ โอเคคนต่อไปเลยครับคนต่อไปเลยอันนี้เหลือกี่คนแล้ววะเนี่ยสองคนใช่ป่ะที่ยังไม่ได้วิ่ง เอาว่ะ <laughs> เอา เอาตัวโดนดีดเอาเป็นพ่อมอนน่าจะเป็นพ่อมอนงั้นขอฆ่ามอน
เอ้ย เอ้ยเอ้ยได้
เขาเขาใช้ใยพี่
ทิ้งก่อน
พี่พี่เขาใช้ใยในการยึดเหนี่ยวไหมเขาใช้
เอ้ยได้
เอ้ย
ใยในการยึดเหนี่ยวเข้าไปง่าย
นี่มาละมาละมาละเอ้ยผ่านสองคนผ่านสองคนมายืนตรงกลางเลยคนต่อไปขึ้นเลยครับคนต่อไปขึ้นเลย
เห็นไหมไม่ยากบอกแล้ว
ไม่ยากบอกแล้วไม่ยากคนเล่นในมือถือน่าจะยาก
ผมว่า
คนต่อไป
ไม่ยากครับเอ้ยแต่
เล่นเลยเล่นเลย โอเค <laughs> คนนี้ดูดิใส่เสื้อเบคอนแต่งตัวเป็นเบคอนแล้วใส่เสื้อแบบนี้เหมือนหมอเลยป่าวะ
ไอ้กบอยู่ในตัวเขาเหรอ เออ
โอเค ทำไมมอนตัวนี้มันชอบวิ่งวิ่งหาคนจังเลย สงสัยอยากมีส่วนร่วมไงมอนตัวนี้ คนที่ผ่านมายืนตรงกลางนะคนที่ไม่ผ่านไปยืนตรงถนนเลยแยกแยกกัน
เบอ โอ้ผู้ตกรอบเราไปเยอะมากเลย
เฮ้ยผ่านละสามคนโอเคคนต่อไปเลยครับคนต่อไปเลยมีปะ
หมดยัง
หมดยังโอเคใครที่ผ่านนะครับเมื่อกี้มายืนตรงกลางครับมายืนตรงกลางหน่อยครับ
เอามาอยู่ตรงกลาง
คนที่ผ่านเมื่อกี้มายืนตรงกลางครับ
เมื่อกี้จำได้ว่ามีสามคนอะไอ้คน
ใช่สามคน
มาดิ
มายืนตรงกลางเลยคนที่ผ่านเมื่อกี้นะโอเคก็รอดสามคนนะครับต่อไปเราก็จะย้ายสามคนนี้ไปอยู่ที่เรือผีสิงนั่นเองโอเคป่ะไปที่เรือกันเลย โอเคครับและในตอนนี้นะครับก็มากันครบแล้วนะเมื่อกี้มีคนหลุดไปนะครับคนหนึ่งแต่ตอนนี้เข้ามาละนะครับคือคนนี้นั่นเองโอเคนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะให้เขาเนี่ยเข้าไปซุกกันในเรือนะครับมีเวลาให้ทั้งหมดสามสิบวินาทีนะครับในการหาที่ซุกนั่นเองโอเคเข้าไปรอในเรือเลยเดี๋ยวพี่นับเวลาให้นะเดี๋ยวพี่นับเวลาให้แล้วก็
แต่ไป
ซุกกันให้เนียนเลยแล้วพอครบเวลาปุ๊บส่วนพี่ก็มีเวลาหาพวกเราจะมีเวลาหาทั้งหมดพี่ว่าพี่หาคนเดียวดีกว่าเนี่ยเอาปะจะได้ง่ายๆเพราะว่าเขาซุกกันแค่สามคนเอง โอเค ผมจะมีเวลาหาทั้งหมดยี่สิบวิเอ้ยสามสิบวิเท่ากันนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเริ่มสู้กันเลย ตอนนี้นะครับผ่านไปแล้วหนึ่งวิสองวิ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้หยุดเองนะเดี๋ยวบอกให้หยุดหยุดซ่อนคือเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกเลยว่าให้หยุดซ่อนตอนไหนตอนนี้ก็ผ่านมาละสิบวินะครับนะก็เข้าไปซุกข้างในที่เรียบร้อยแล้วส่วนเราก็ไม่เปิดทางคีย์สังเกตผมจะเดินเข้าไปหาคนเดียวเลยนะครับจะได้อ่าไม่เป็นการโกงนะครับเพราะว่าคนเหลือรอดแค่สามคนเท่านั้นนะโอเคตอนนี้สิบเก้าวิยี่สิบวิแล้วตอนนี้ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบโอเคเดี๋ยวจะเข้าไปหาแล้วนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปละตอนนี้กดเวลาปุ๊บโอเคผมเข้ามาละ โหหายากกันเนี่ย ซุกเนียนมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยใครใครทำพี่
เฮ้ย เฮ้ยตอนนี้แปดวิละแปดวิละ
เจ็ดบัคเกม
ไม่ผมมาเทียพี่
หายากจัดเฮ้ยพี่หายากว่ะหายากจริง อย่าบอกนะเขาใช้บั๊กบั๊กพี่
น่าเกลียด
ต้องดูต้องดูบั๊กตัวเองซะละบั๊กตัวเองเอ้ยนี่ไงเจอแล้วหนึ่งคนนะเจอหมอแล้วครับตอนนี้เจอหมอหนึ่งคน อ่าตอนนี้ยี่สิบแปดวิยี่สิบเก้าวิละ
เด่น
สามสิบละโอเคนะครับอ่ะตอนนี้หาเจอคนเดียวนะครับอีกสองคนออกมาเลยออกมาเลยตอนนี้หาเจอละหาเจอคนเดียวนะครับตอนนี้ก็ผ่านมาอีก
เด่นอ่ะพี่
อู้ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
สองคนนะครับ <laughs> รอดมาสองคน เอาละครับและในตอนนี้นะครับก็มากันจนครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็เออเหมือนจะเริ่มนะครับเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยเอาเลย
ไม่มีคนเปลี่ยนเป็น ไม่มีคนเปลี่ยนเป็นโจรสลัดตีกันไม่ได้
คือ รอดรอดกันสองคนที่จริงอ่ะถ้าเข้าอันนี้เลยก็ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นโจรสลัดก่อน สองคนเปลี่ยนเป็นโจรสลัดเลยแล้วก็มาเหยียบโคลอสเซียมกันเพราะยังไงก็รอดกันแค่สองคนอยู่ละก็ฆ่ากันเลยก็ได้นะที่จริง
มีคนหนึ่งเปลี่ยนเป็น สลัด
<laughs> เพราะไม่เสียค่าหัวอยู่แล้วไงเหยียบโคลอสเซียมโอเคเราจะเปลี่ยนเป็นให้เขาฆ่ากันเลยแล้วกันนะครับหรือว่าใครที่ผลักตกก็ได้นะครับใครที่จะใช้อะไรฆ่าก็ได้นะครับก็คือตอนนี้ให้เขาเหยียบเอาเลยแล้วกันนะครับจะได้ง่ายๆนั่นเองนะโอเคเหยียบเลยครับ
พี่
เหยียบละเหยียบละ เราจะมารอดูอย่างเอ่อ
ไม่ทาเกมแล้วละ
คือใช้ใช้อะไรก็ได้นะใช้ได้หมดเลยใช้ได้หมดเลยตอนนี้ก็คือผลักตกก็ได้
ไปเริ่มเลยเริ่มเลย
เฮ้ยแต่เขาพิวนะ <laughs>
พิวพิวคอมโบคอมโบ
เฮ้ยเฮ้ยเป็นการต่อสู้ที่แลกมาด้วยศักดิ์ศรีแลกแลกด้วยผลระเบิดนะครับหยอกหยอกหยอก
เล่นในโทรศัพท์เนี่ยพี่
<laughs> ต่อสู้เพื่อแย่งชิงผลระเบิดถาวรหยอกหยอกหยอก
มือได้เกียด
<laughs> โอเค ต่อสู้เพื่อแย่งชิงผลมังกรถาวรแล้วกันนะเอาเป็นว่าผลมังกรถาวรแล้วกัน
เอ้ยแต่ผมเอ้ยผมอยากเข้าแข่งขันว่ะพี่
อันนี้คือชนะแล้วใช่ปะ
ชนะละ
ฮะ
ดูไม่ทันคนไหนชนะคนที่ชนะ
ชนะ
ก็บอกแล้ว
<laughs> ดูไม่ทันคนที่ชนะใช่ปะโอเคได้ผู้ชนะไปที่เรียบร้อยแล้วครับในตอนนี้นะครับก็เป็นคุณสไปเดอร์แมนนะครับเรียกคุณสไปเดอร์แมนก็เหมือนจะไปซ้ำชื่อใครกับลูก
เออ เย่
<laughs> แปลกๆโอเคต้องการอะไรสามารถมาคอมเมนต์ที่ส่วนตัวได้เลยนะว่าต้องการอะไรนะครับอย่างเดียวนะแล้วก็เดี๋ยวทีนี้อะไรก็ได้นะอะไรก็ได้ผลบิ๊กมัมก็ได้นะที่จริงแต่ว่าต้องรอนี่ก่อนนะครับรอให้
เย่ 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 อ๋อ มีคนแค้นมีคนแค้น
ถึงอ่าให้ให้ผมเนี่ยได้ของก่อนนะครับนะเดี๋ยวจะส่งให้นั่นเองโอเคในตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามา
เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยอย่าพีพี
ร่วมสนุกกิจกรรมของเรานั่นเองนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมเดี๋ยวเราเนี่ยถ่ายรูปปกก่อนนะครับจะเพิ่งออกนะใจเย็นนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ใครชอบฝากกดไลค์ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ